อ๋อ ไต่แมงจีซอนจ้า ไต่แมงจีซอน เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ เบิ่งแมงจีซอนจ้า ล่อแมงจีซอน มี มีหลอดไฟ แล้วก็ แล้วก็ข้างบนเป็น black light ข้างล่าง blue light แต่ ข้างล่าง blue light แล้วก็มีเสียง มีเสียงเปิดในลำโพงบลูทูธจ้า เบิ่งทีนี้มาเบิ่ง มันมาอีหลีจ้า มาอีหลี มาอีหลี มีอีหลีจ้า อยู่อั่น อยู่ใต้นี่ก็มี ส่องนะ อันนี้ลำโพง ลำโพงค่ะนี่ เอาน้ำใส่ไอ้ชามอ่างไว้ใต้นี่ ส่องให้ดูหน่อยจ้า คุณอาจ้า มีอีหลี มีเยอะอยู่ มีเยอะ มีเยอะ อย่าด่ามาเด้อจ้าเด้อ
นอกตลาด นอกตลาด
ห้ามดราม่านะคะ รู้อยู่นะคะ โอ้ย <laughs> เอาอะไร ห้ามดราม่านะคะ มันก็เกิดมาเป็นอาหารของเรา มันอยากกินไหมคะ เบิ่งใส่เบิ่งใต้นี่ เบิ่งคนตัก ตักไปเที่ยนึงเลยได้จ้านี่ อันนี้ครั้งที่สอง มันบ่สูญพันธุ์ดอกจ้า มันหลาย วันนี้ตักรอบสอง ไฟอ่อน อิหยังนี่ อิหยังนี่ มด พุ่นค่ะ โอ้ย อยู่ใต้พุ่น มาเบิ่งจ้า มาเบิ่ง
อยู่นี่ก็จะเป็นแมงจีซอนล้วนๆ
อืม อยู่ใต้ลำโพงเด้อค่ะนี่ อยู่ใต้ลำโพง มันก็สิแล่นมาหาเสียง มันสิว่าเสียงอิหยังอยู่ใต้นี่ มันก็ตกลง มันก็ตกลงไป นี่จ้า อันนี้ตักรอบที่สองจ้า ตักรอบสอง
เที่ยวออกจากที่เรียนนะคุณ
ไป นี่ค่ะ อุ้ย มีแต่แมงจีซอน
ใช้เวลาสี่สิบนาที
สี่สิบนาทีทีนี้
อืม
สี่สิบนาทีจ้า ไปสั่งเบิ่งตา ได้สี่ขีด
ปาดมื้อนี้ได้เป็นโลแน่นอนเลย
ได้สี่ขีด
นะเอาใส่ช่องฟิตไว้ก่อนมันเขียวๆไว้เอาใส่เลยใส่ช่องฟิตไว้เลยปาดเก่งเถอะวะ
ตักสองรอบแล้วค่ะนี่ เอ่อ มันต้องตักออกเรื่อยๆ ถ้าบ่ซั้นตัวที่อยู่ข้างบนมันก็สิบิน บินออก บินหนีได้
แล้วมันสิบ่สดนำ
มันสิบ่สด มันสิตาย กว่าสิฮอดเช้า
บ่แซ่บ
ตัวที่อยู่ข้างล่างนี่ก็เน่าแล้ว ตักรอบสองจ้ะ เอ้ย รอบสาม รอบสามจ้ะ อันนี้ตักรอบที่สามจ้า
เสียงบ่สม่ำเสมอ เสียงบลูทูธบ่ได้
เสร็จแล้วจ้า รอบที่สาม มาดูกัน สองขีด
น้ำเป็นอะไรเนี่ย
เสร็จเรียบร้อยค่ะ คั่วเสร็จแล้ว เมนูเด็ด เมนู เมนูคั่วแมง แมง แมงจีซอน เอาให้เด็กชิม
แซ่บ
แซ่บ เค็มบ่
เค็มเลยจ้ะ
เตี๋ย ไม่
ไอ้ไอ้ไม่เคยเค็ม
เตี๋ย
แต่มันก็แซ่บ อร่อยดี
อืม บางตัวก็เค็ม บางตัวก็พอดี พอดี กินกับข้าวพอดีแล้วจ้า เมนูเด็ด ที่ไปไต่เมื่อคืนนี่จ้า ได้ ได้กิโลสองขีด ไฟหลักเดียว ไฟเสาเดียวจ้า ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ